สี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับกิจกรรม Science Day ค่ะ กิจกรรมแรกนะคะจะเป็นของป .หนึ่ง เลย นักเรียนจะได้รับ ชิ้นงานไป นักเรียนให้ผู้ปกครองช่วยแกะออกมานะคะ ชิ้นงานของนักเรียนจะมีอะไรบ้าง นักเรียนจะเห็นว่าอ่าคุณครูให้กระป๋องนักเรียนแล้วก็ด้านในมีนะคะ น้ำยาล้างจาน มี พริกไทย แล้วก็มี cotton bud เอ๊ะ เราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันนะคะ อ่านักเรียนวันนี้มีกิจกรรมแรกเลยของป .หนึ่ง อ่า นักเรียนเห็นไหมเอ่ย กิจกรรมรักความสะอาดปราศจากโควิด เอ๊ะ ความสะอาดยังไง คุณครูให้ชิ้นงานนักเรียนไป นักเรียนจะเห็นขีดที่คุณครู ทำไว้ให้นักเรียนนะคะ นักเรียนใส่น้ำไปให้ถึงขีดสีดำเลย อ่า คุณครู ใส่น้ำให้ถึงขีดสีดำแล้ว นักเรียนเห็นไหมคะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อไม่ยากเลย นักเรียนจะเห็นถุงพริกไทยของเรา แกะถุงพริกไทยออกมาแล้วนักเรียนก็โรยไปบนน้ำนะคะเดี๋ยวครูโรยให้นักเรียนดูก่อน อ่าโรยไปบนผิวน้ำเสร็จแล้ว นี่อย่างนี้นะคะนักเรียนโรยไปบนผิวน้ำเลย แล้วมันเกี่ยวกับรักความสะอาดยังไง คุณครูให้อีกอย่างหนึ่งไปก็คือ น้ำยาล้างจาน เวลานักเรียนทานอาหารเสร็จแล้วนักเรียนต้องล้างจานใช่ไหมคะ อันนี้คุณครูก็เปรียบเสมือนเป็นน้ำยาที่นักเรียนใช้ สำหรับล้างมือนั่นเองนะคะ นักเรียนมาสังเกตเลยว่าเจ้าพริกไทยที่โรยไปเนี่ยคุณครูให้มันเป็นเชื้อโรคโควิดของเรา เวลาที่นักเรียนเอา cotton bud ที่เปรียบเสมือนมือนักเรียนเนี่ย ใช้น้ำยาล้างจานแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับ พริกไทยของเรา อ้าวสังเกตเห็นไหมคะ พริกไทยของเรากระจายหายไปเลย เหมือนกับมือของนักเรียนที่ ล้างมือสะอาดนั่นเองเชื้อโรคก็จะไม่มา ใกล้นักเรียนอีกนะคะ นักเรียนก็ต้องหมั่นล้างมือ อยู่เป็นประจำนะคะ กิจกรรมของนักเรียนวันนี้ของป .หนึ่ง มีแค่นี้เอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย